MOVIE SHAKE.
สวัสดีครับได้เวลาของ MOVIE SHAKE กับผมจโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวหนาหูมาก ๆ เลยนะครับว่าทางเซอร์แพทริค สจ๊วตกลับมาสวมบทชาลส์เซเวียร์อีกครั้งในการผจญภัยครั้งใหม่ของ Doctor Strange ครับเนื่องจากในตัวอย่างล่าสุดของภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยมีสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยอดสงสัยไม่ได้เลยนะครับถึงเสียงพูดที่ไปคล้ายกับชาลส์เซเวียร์ของแพทริค สจ๊วตครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้เลย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่ทาง Professor X จะโคจรมาพบกับ Doctor Strange อยู่ไม่น้อยครับ เขายังบอกอีกนะครับว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาจำเสียงตัวเองไม่ได้นะฮะ มันฟังดูแปลกๆ เขาเนี่ยอาจจะเป็นหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกประหลาดใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยเห็นเพียงด้านหลังไหล่และติ่งหูครับ ก็คิดว่าเป็นเขาแล้วครับ จะเป็นเขาจริงๆหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์พร้อมกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
We should tell him the truth.
เอาละครับ แล้วกลับมาติดตามรายการ MOVIE SHAKE กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.